สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวจากสำนักข่าวกลางเกาหลีนะครับหรือว่า เค ซี เอ็น เอ ซึ่งเป็นกระบอกเสียงให้รัฐบาลเกาหลีเหนือรายงานนะครับว่าสำนักงานขีปนาวุธแห่งชาติประสบความสำเร็จในการทดสอบหัวรบขนาดใหญ่รุ่นล่าสุดที่ได้รับการออกแบบสำหรับติดตั้งเข้ากับขีปนาวุธนำวิถีฮาวาซองหนึ่งและ อาร์ เอ สาม นะครับซึ่งขณะเดียวกันนั้น เค ซี เอ็น เอ ยังรายงานความสำเร็จในการทดสอบขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านอากาศยานรุ่นใหม่พยอนจี หนึ่งขีดสอง ซึ่งหมายถึงฝนดาวตกโดยไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมไปมากกว่านี้การประกาศดังกล่าวของเกาหลีเหนือเกิดขึ้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังกระทรวงกลาโหมของเกาหลีใต้นั้นได้มีการรายงานว่ากองทัพเกาหลีเหนือทดสอบขีปนาวุธนำวิถีและขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานหลายครั้งบริเวณทะเลตะวันออกซึ่งเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาทั้งนี้เกาหลีเหนือประกาศความสำเร็จการทดสอบประสิทธิภาพขีปนาวุธนำวิถีพิสัยกลางถึงระยะไกลรุ่นใหม่ในชื่อฮาวาซองโป สิบหก บี ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์จรวดเชื้อเพลิงแข็งและติดตั้งหัวรบความเร็วเหนือเสียงหรือว่าจรวดไฮเปอร์โซนิกเมื่อต้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยอ้างว่าขีปนาวุธสามารถเดินทางไปได้ไกลเป็นระยะทางถึง หนึ่งพัน กิโลเมตรและเน้นย้ำว่าการทดสอบครั้งนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศเพื่อนบ้านแห่งใดนอกจากนี้รัสเซียซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกถาวรของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น เอส ซี ได้ใช้สิทธิวีโต้คัดค้านการขยายวาระการดำรงตำแหน่งของคณะทำงานตรวจสอบเกาหลีเหนือภายใต้มาตรการการคว่ำบาตรของสหประชาชาติหมายความว่าคณะผู้เชี่ยวชาญชุดนี้จะครบวาระในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความเคลื่อนไหวนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับกับความเคลื่อนไหวของเกาหลีเหนือที่ยังเดินหน้าในการทดสอบเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์อย่างต่อเนื่องซึ่งพวกเขานั้นก็บอกนะครับว่าพวกเขาเตรียมการเอาไว้สำหรับภัยคุกคามโดยเฉพาะบรรดาชาติที่ไม่ได้อยู่ในภูมิภาคนั่นก็คงจะหมายถึงสหรัฐอเมริกาซึ่งที่ผ่านมานั้นมักจะเข้าไปจับมือกับทางด้านเกาหลีใต้ในการซ้อมรบนะครับซึ่งเกาหลีเหนือก็บอกว่าการซ้อมรบของเกาหลีใต้นั้นเป็นภัยคุกคามกับทางด้านเกาหลีเหนือในขณะที่ฝั่งรัสเซียนั้นยังคงที่จะเดินหน้าให้การสนับสนุนเกาหลีเหนือโดยล่าสุดนั้นพวกเขาไม่เห็นด้วยที่จะมีการต่ออายุในการวางมาตรการการคว่ำบาตรเกาหลีเหนือกันออกไปโดยคณะกรรมการชุดนี้จะต้องพ้นวาระภายในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คงจะต้องรอดูเมื่อพ้นวาระแล้วนั้นการแต่งตั้งคณะกรรมการชุดใหม่นั้นจะเกิดขึ้นหรือไม่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่องTHA Internewsนั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั้นได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ครับ